สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา หากคุณเป็นผู้ชื่นชอบเทคโนโลยีทางทหารและอยากติดตามข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับอาวุธยุคใหม่ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ บทนำเสียงประกอบจังหวะหนักเล็กน้อย ภาพโลโก้ช่องเลื่อนเข้ามาแล้วตัดไปที่ภาพจรวด โมเดลต้นแบบที่หมุนช้าๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามีเรื่องที่ทุกคนจับตามอง เจาะลึกแบบละเอียดเกี่ยวกับ รุ่นใหม่เลนชาโรเก็ตบอมบารูทที่ถูกกล่าวถึงในแวดวงเทคโนโลยีทหารของไทยในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมข้อมูลภาพรวมฟีเจอร์สำคัญความสามารถที่อ้างอิงได้และการประเมินราคา หมายเหตุ ราคาที่ระบุเป็นการประเมิน คาดการณ์โดยอ้างอิงจากข้อมูลสาธารณะและการวิเคราะห์ตลาดเท่านั้น อาจแตกต่างได้ตามสัญญา การสั่งซื้อจริง และข้อจำกัดทางกฎหมาย การส่งออก ซีนตัดไปที่กราฟิกแผนภาพการพัฒนาไทม์ไลน์ง่ายๆพร้อมคำบรรยายสั้นๆ ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมของโครงการกันก่อน เลนชาโรเก็ตบอมบารูทเป็นชื่อที่ถูกใช้อ้างอิงถึงระบบจรวด ระเบิดรุ่นใหม่ที่มีการพัฒนาในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบหก โดยกลุ่มวิศวกรภายในประเทศร่วมกับพันธมิตรภายนอก ข้อมูลเชิงพาณิชย์และการวิจัย จุดประสงค์หลักของโครงการคือการสร้างระบบที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับใช้งานในภารกิจหลากหลาย ทั้งการฝึกซ้อมการป้องกันชายแดนและสนับสนุนการปฏิบัติการระดับภาคสนาม โดยให้ความสำคัญกับความแม่นยำความปลอดภัยของผู้ใช้งานและการลดผลกระทบด้านพลเรือน ซีนแสดงโมเดล สาม มิติของจรวดหมุนรอบแกนพร้อมการขีดเส้นผิวข้อมูลทั่วไป ข้อมูลเชิงเทคนิคที่เราสามารถพูดได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ละเมิดข้อจำกัดด้านความปลอดภัย ขนาดและรูปทรง ออกแบบให้มีรูปแบบลำตัวเป็นทรายยาว ปลายทิศทางชัดเจนเหมาะกับการบรรจุหัวรบแบบต่างๆ รายละเอียดที่เป็นขั้นตอนหรือส่วนประกอบที่สามารถนำไปใช้สร้างจริงจะไม่นำเสนอ ระบบนำทาง ใช้การผสมผสานของระบบนำทางภายในและเซ็นเซอร์เพื่อปรับวงโคจรแบบกึ่งอัตโนมัติ ข้อมูลที่เผยแพร่เน้นความสามารถในการปรับเส้นทางให้เหมาะกับภารกิจ แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดที่เป็นเชิงปฏิบัติการหรือชุดคำสั่ง วัสดุและการผลิต ใช้วัสดุที่ให้ความแข็งแรงต่อน้ำหนักที่ดี การขึ้นรูปแบบโมดูลาช่วยให้การบำรุงรักษาง่ายขึ้น รวมถึงการลดต้นทุนระยะยาว อธิบายระดับสูงโดยไม่ให้รายละเอียดการผลิตที่เป็นอันตราย ฟีเจอร์ความปลอดภัย มีการออกแบบระบบตัดไฟ การทำให้เป็นกลาง Safe and Arm เพื่อป้องกันการทำงานโดยไม่ชอบหรือความล้มเหลวที่อาจเป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงาน ความสามารถในการบรรทุก รองรับหัวรบหลายชนิดในเชิงการออกแบบ แบบไม่เปิดเผยสูตรหรือรายละเอียดของหัวรบ และสามารถปรับภาระตามเป้าหมายที่แตกต่างกัน ซีนเปลี่ยนเป็นภาพอินโฟกราฟิกเปรียบเทียบรุ่นก่อนหน้านี้กับเลนชารุ่นใหม่ แล้วรุ่นใหม่มีอะไรแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้า จุดเด่นที่ถูกเน้นในการนำเสนอสาธารณะมีดังนี้ หนึ่ง ความแม่นยำที่ดีขึ้น การปรับปรุงอัลกอริทึมการนำทางและเซ็นเซอร์ทำให้การเข้าถึงเป้าหมายมีความแม่นยำสูงขึ้นในระดับหนึ่ง ไม่เผยค่าเชิงปริมาณที่อาจนำไปใช้ในทางปฏิบัติ สอง ระยะการยิง การปฏิบัติการที่ยืดหยุ่น รุ่นใหม่ออกแบบให้มีความหลากหลายในการใช้งาน ทั้งภารกิจระยะใกล้และระยะกลาง ตัวเลขระยะที่ชัดเจนอาจเป็นข้อมูลที่จัดการอย่างเคร่งครัด จึงนำเสนอเป็นลักษณะเชิงคุณภาพ สาม ความยืดหยุ่นของภาระที่บรรทุก สามารถรองรับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย รวมถึงการปรับตกแต่งโมดูลให้เหมาะกับภารกิจเฉพาะ สี่ ระบบลดผลกระทบด้านพลเรือน มีการออกแบบเพื่อลดการแพร่กระจายของซาก หรือการลดความเสี่ยงต่อพื้นที่อยู่อาศัย แถลงในเชิงแนวคิดไม่ลงรายละเอียดทางเทคนิค ซีนตัดไปภาพผู้เชี่ยวชาญให้สัมภาษณ์ ใบหน้าซูมกลางขณะพูด ใส่คำเตือนว่าเป็นความคิดเห็นทั่วไป ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงบางท่านชี้ว่า การพัฒนาระบบประเภทนี้ในประเทศเป็นดาบสองคม ด้านหนึ่งมันช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันตัวและความเป็นอิสระทางเทคโนโลยีของชาติ อีกด้านหนึ่งเปิดคำถามทางจริยธรรม การควบคุมการส่งออกและความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นหากเทคโนโลยีรั่วไหลเข้าสู่ตลาดมืดหรือกลุ่มที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นการควบคุมจรรยาบรรณและกรอบกฎหมายที่ชัดเจนจึงมีความสำคัญยิ่ง ซีนสลับเป็นภาพแผนที่ภูมิศาสตร์ พร้อมลูกศรแสดงการประยุกต์ใช้เชิงป้องกันในภูมิภาค ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์เลนชาโรเกตบอมบารูตสามารถทำหน้าที่เป็นองค์ประกอบหนึ่งของระบบการป้องกันระดับภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนกองกำลังภาคพื้น การเสริมความสามารถของหน่วยลาดตระเวน หรือเป็นเครื่องมือในการตอบโต้เชิงจำกัด ข้อสำคัญคือการวางแผนการใช้งานอย่างรอบคอบเพื่อหลีกเลี่ยงการเพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาค ซีนแสดงตารางเปรียบเทียบ ข้อดี ข้อควรระวัง แบบเรียบง่าย ข้อดีที่มักถูกพูดถึง เพิ่มความสามารถทางยุทธวิธีในระดับภาคสนาม ลดการพึ่งพิงเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ปรับแต่งได้ตามภารกิจ modular มีฟีเจอร์ความปลอดภัยและการลดผลกระทบพลเรือนในเชิงการออกแบบ ข้อควรระวัง ความเสี่ยงทางการเมืองและกฎหมายระหว่างประเทศ ค่าใช้จ่ายการพัฒนาและการบำรุงรักษา ความจำเป็นในการฝึกบุคลากรและมาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวด ความเสี่ยงจากการรั่วไหลของเทคโนโลยี ซีนตัดเป็นภาพการฝึกซ้อมจำลอง ไม่มีรายละเอียดวิธีการใช้งานจริง แสดงแค่บรรยากาศทั่วไป ผู้พัฒนาระบุว่าในขั้นตอนการทดสอบมีการให้ความสำคัญกับการปฏิบัติการที่ปลอดภัยและการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่นการเลือกพื้นที่ทดสอบที่เหมาะสม การใช้อุปกรณ์ควบคุมความปลอดภัย และการมีมาตรการรองรับเหตุฉุกเฉิน สิ่งเหล่านี้เป็นหัวใจขององค์การวิจัยพัฒนาอาวุธในสังคมที่ใส่ใจความรับผิดชอบ ซีนเปลี่ยนเป็นกราฟิกการเงิน แสดงการคาดการณ์ต้นทุน ราคาต่อหน่วยเป็นช่วง มาถึงคำถามที่หลายคนอยากรู้ที่สุด ราคาเท่าไหร่